ข้างหน้าข้างหน้าเอาได้ปะเอาหรือว่ามันจอดอยู่ มันจอดอยู่ยังไง
เอา
ตัวรถเอาตัวรถ
โคตรปื๊บ
เอาตัวนี้พอตัวนี้
เอาตัวเดียวเอามัน
มันตกมันตกมันตก
เอามัน
ตัวข้างหน้าไอ้พรสวยได้มา
มันล้ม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 ยิงเพื่อนยิงเพื่อน ให้มันตามเพื่อนยิงใหญ่มันตามเพื่อน คันนี้ปืนแปดปืน
ลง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 ดิ เอามัน
ก่อนเลย
เอามัน
เอาตัวซ้ายให้ผมเอาตัวซ้ายให้โฟกัสลบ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 
ลองชนลองชนลง
ลง
ลง ชุบชุบชุบได้ชุบ ชุบ
รวมรวมรวม
เฮ้ยรอข้างหลังด้วยเล่นตัวหลังให้ตดติดตัวเดียวอ่ะรู้มันให้ตาย
ไม่ตายเว้ย
ตายเฮ้ย
มาดิยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยคนนึง ฮัลโหลเพื่อนชุบกูหน่อย
ไปไหน
เอา
ไปไหนไปไหน ชุบเรือชุบเรือชุบเรือ
ชุบเรือเหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อยมากเหลือน้อยมาก
ไอ้น้อย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
มึงรอแต่มึงอยู่แล้วมึงอ่ะ
เฮ้ยเอาเพื่อนเราไปชุบหน่อยเพื่อน ตายเยอะตายเยอะเอาอุ้มไปชุบอุ้มไปชุบ
เนี่ยก่อน ผมจะลงไปเล่น
ลงเล่นปะ
ผมจะกิน
เฮ้ยด้วยแฮมด้วยตัวไอ้
ไปเมื่อมากับพี่อะไรตอนตายอะไม่ได้ควย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเหลือง
ชุบหน่อยชุบหน่อยคนนึงไอ้
มาดิไม่เท่าไหร่
ชุบชุบชุบ เฮ้ยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยยิงปืนตัวรถหน่อยปืนในรถอ่ะปืนในรถอ่ะ
เดี๋ยวผมยืนนิ่งๆหรือเปล่าครับจับผมทำไมอ่ะ
ผมเห็นนึกว่าปล้นขอโทษทีครับ
โอ้โห รถชนใจร้ายมากอ่ะไอ้หรอหรอ
กูชก
โอ้ชกปล่อยหน่อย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  ปล่อยหน่อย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 
ปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นพี่
เหี้ยบอกพวกกูหมดพวกมึงละหมดไอ้เหี้ย
มึงอะคุณตายมึงอะตาย
ตายสัสควายมึงแทงเหี้ยอะไรมึงแทงเหี้ยอะไร มึงแทงเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย
ไม้เอาไปเขียวหน่อยข้างหลัง
ไอ้แฮปลงมาบุ้มไปเราปั๊มเพื่อน เอาเรื่อง
มีเหี้ยอะไรมีเหี้ยอะไรมีเหี้ยอะไรวะกระจอก
มุมนี้ ปนหน่อยสิไปไหนน้อง
ไปไหน
น้อง
ไปไหน
น้อง
ไปไหน
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ
ยิงมันลงมายิงมันล่อยิงมันลงมา
ยิงลงมายิงลงมา
เอาอู้
ไป ยิงอีก ยิงอีก
ไปกันแล้วชุบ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 
ที่ปลดที่ปลด
เฮ้ยเราชนเราชนเราชนตำรวจด้วยเฮียรับเฮียผม เฮียรับผมเล่น
ขึ้นมา
ช่วยดูเล่น เอามัน
เนี่ยมึงยิงมันดิยิงมันยิงมัน
ไม่นั่นไปแล้วขึ้นไปเลยถอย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 ไปเลย
เอาดิ
กูล้มกูล้มกูล้ม
เอาคนนึงเอาคนนึง
แล้วนี้กลับมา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  ตอนนี้หุบกลับมาหุบกลับมา
ยิงปืนมายิงปืนมายิงปืนมายิงตัวปืนมาอย่างเดียว
เออหุบ
ยิงตัวปืนมา
หุบมา ล้มมาล้มหมดตอนนี้ล้มหมด
ยิงยิงยิงหน่อย ยิงยิงในตัวในรถอ่ะยิงตัวในรถอีกตัวนึง
แม่
เฮ้ยโทษครับโทษครับ พี่โทนี่พี่โทนี่ผมลง
ยังไม่จบเอ้ยจบอยู่จบอยู่จบอยู่
ลงไปเอานี้ลงไปเอานี้ลงไปเอา
ยิงแล้วยิงแล้วล้ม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 แล้ว
ยิงตำรวจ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 
เฮ้ยไอแปดยิงไอ
มันหายไปไหนวะ
ไอแปดไอแปด
เฮียยิงตำรวจให้น้องน้องจบอยู่
จัดให้
น้องจับไม่หายน้องจับไม่หายน้องจับไม่หาย
คันนี้ได้ที่คันนี้ได้
น้องจับไม่หาย
ขโมยรถไปแล้ว
ไป
ใช่เรารอไป
แล้ว
ได้นะได้แต่ขอพาได้มึงต้องรีบไปเคลียร์รถตัวเองไปพารถตัวเองเลย
ไปพาเลยไปพาเลย
ลบ ฮัลโหลพี่เฮีย ผมไม่มีอะไรหายแต่มันปล้นบัตรแก๊งผมอ่ะ
บัตรแก๊งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัด
มีใครเสียนอกจากไหม
ผมตัวหนึ่ง
ผมเสียเฉยเสีย
ใครเสียไปหายหลงใครเสียไปหายหลงใครเสียไปหายหลง ใครเสียไปหายหลง
ได้ไปแล้วไม่ใช่หรอ
พี่เกียร์หาย
หมายถึงอันที่เสียดิ
ถ้าได้คืนก็คืนไปเลยไออ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
เกียร์หาย
พี่เรืองโดนจับนะครับคนหนึ่ง
ไป เว้ย
เฮียไม่เอาบัตรแก๊งไปทำไมวะ
601
โน
ได้
หรอ
รวมเหรียญหรือยังคะ
โน
คะว่าไงคะ
พี่โดนปล้นบัตรแก๊งอะ
อะไรนะคะ
ถ้าตีหลังเพื่อน
พี่โดนปล้นบัตรแก๊ง
พยายาม
โดนปล้นบัตรแก๊งเหรอ
ใช่
เดี๋ยวให้เขาเอาคืนได้ไหมคะเขาน่าจะรีบหยิบอะ
เดี๋ยวค่อยหลังเฟก
ไม่เดี๋ยวค่อยหลังเฟสไม่เผื่อมีปัญหาอะไรไง เดี๋ยวมีปัญหาโดนปรับ
ไปก่อนไหม เอางี้ เอาที่หนูไปก่อนไหม
ใช่เอามาก่อนดีกว่า
หนูก็มาชุบ
ค่ะขออนุญาตคนตัวนะ
กูเหลือเชื่อ
ได้ด้วยเหรอบัตรแก๊งอะ
แม่งไปเลยนะแม่งรี
สรุปคือพวกเราไม่มีใครเสียมีเสียได้คืนใช่ไหมได้คืนใช่ป่ะ
ได้คืนครับเสียแล้วก็ได้คืนด้วย
โอเคสวยเยี่ยมเยี่ยมแล้วเอาเข้ามาได้ด้วยถูกไหม
กี่เหรียญเหรอคะ
ได้
ขึ้นรถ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 
ไป
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พาวรถเป็นพาวรถ
พี่บินพี่
ไอ้คู่ผมหายเฮียเกียร์หาย
พี่เรืองไปไหนน่ะ
ต้องปล้นทำไมวะ
พี่เกียร์ไปไหนแคสหรือเปล่า
สีขาวจะหมดสีขาวจะหมด
ไอ้เรื่องอะไรแม่งโคตรเบอร์
จะหมดเฉยไอ้เหี้ย
แม่งก็ไม่ได้แพงนี่หว่า
ใช้ยาขวดเดียวอ่ะ
เพื่อน ฟังกูนะ
ชาวติ้ง
ไม่ต้องระเบิดรถมันนะไม่ต้องระเบิดรถมันกูอยากให้มันกลับมาตรงนี้อีกแล้วจะตีมันอีกตรงนี้แต่ถ้ามันจะพาวเราเตรียม standby ตีมันที่พาว
โอเคตามนู้น
ไม่ระเบิดรถปล้นยางได้ป่ะมันไม่รู้หรอกมันรู้ป่ะ
เหลืองก็หาย
ด้านหลังไงด้านหลังไง
เรือโดนจับเรือโดนจับ
เช็คตัวเองดีๆนะเว้ยเช็ค dog tag ไอตัวเองดีๆนะว่ามีอยู่นะเช็คดีๆนะ เพื่อนต่อ
ใครไปไหนเรื่องอะไปรับไปเรื่องไปรับไปเรื่องที่สอนอก่อนไป
ทุกอย่างครบอะไปก็ไปด้วยกันหมดเลย
จะไปพร้อมกัน
ไปสอนอไปสอนอ
ไปครับเรื่องหมด
แป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยติ๊บรอบอกกูรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงพี่ผม
อยู่ไหน
กินข้าวพอดีเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต่อนอหรือเปล่า
หน่อยเปล่าเอ้าเราจับได้ไงเมื่อกี้มึง
งัดยางได้ปะ
ไม่หรอ
ผมงัดยางได้ผมงัดยางได้
ผมงานได้ผมงานได้
ไม่ไปคุยไปยืนตรงนู้นไปยืนคุยตรงนู้น
มาคุย
ไปยืนคุยตรงนู้น
อยากจริงให้หมด พี่คุยให้ไปเลยไปเลยลงไปงัดลงไปงัด
เอามาด้วยเลยกูเอามาด้วยเลยกูเอามาด้วยเฉพาะเลย
ทำลายยางทิ้งให้หมด ทำลายยางทิ้งให้หมดเพื่อนใครงัดได้งัดให้หมดทำลายยางทิ้งให้หมด
ใครมีที่งัดหลายอันบ้างป่ะที่งัดยางใครมีไหมพี่768 768ใช่
เอาอีกเหี้ยนึงเอามา จะลงทำอะไรเนี่ยพี่บอก
ความอาวุธ
โอ้ย
ในตู้มีแล้วเอานี่เอาไว้
ทำไมพี่โทนี่ล้มอ่ะพี่ งานยาง
ยังอยู่
เกมทุกอย่างยังเป็นที่งัด
ใครงัดได้งัดให้กู
โอ้ยไอ้ตัดเร็วไปหน่อย
เดี๋ยวนี้พี่อยากแกล้ง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
งัดได้งัดให้หน่อยใครงัดได้งัดให้หน่อยงัดทิ้งให้หมด
มีคนที่รอดไปด้วย
ไอ้แซมมีที่งัดว่าแซม
ไอ้จอนนี่จอนเรียกอะไร
ลืมเอามา
โอเค
เอาไม่พกกันมา
ถ้าจะงัดยางเขางัดแบบนี้นะงัดยางหลังสองยางยางหน้าไม่ต้องงัด
ก็ไปสี่เพื่อน
งัดแค่ยางหลังสองยางนะ
พวกนี้พวกไม่ใช่โจรโจรเขาจริงนะแม่งไม่รู้
งัดยางหลังแค่สองยางพอ
ดีเรียกอะไร
469
อ๋อไอ้จอนเรียกอะไร
584เพื่อน
เอาทำงาน พวกไม่เรื่องงานไม่ยากจนเว้ยเฮีย
งัดยางหลังเดียวด้วยยางหลังสองยางพอ
แต่ยางต้องไปเก็บใส่รถนะมันน้ำหนักมันเยอะนะ
ใช่
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะเพื่อน
โดนัทโดนัท
พี่ผมขอแวะอู่ได้ป่ะประตูมันหลุดอ่ะ
ไปด้วยกันครับไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปด้วยกันกูก็แวะเหมือนกันกูต้องแวะเหมือนกัน
ไม่เป็นไรที่กูถึงบอกไงมึงงัดยางหลังมาสองยาง
กด slash emote ไว้ด้วยอ่ะเวลารถคว่ำจะได้แบบพลิกเลย
ให้มันเบิกรถปัญญาอ่อนมา
ตาจะเรามากับมึงอีกไอ้เหี้ยใส่กูใส่
เอาอีกไหมพี่เอาอีกปะ พี่แจ๊คเอาอีกปะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผมมีอีกนะ
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวพี่บอก
เดี๋ยวพี่ชาย
ไอ้กูไปหยิบน้ำแป๊บนึงได้ปะเอามึงขับดิสัตว์กูไปหยิบน้ำมันไอ้เหี้ยเจ็บคอเลยสัตว์
พอน ไม่มันปะ
เหี้ยมังกรตีหัวกูป้องเลยนะ
เพื่อนหน่อยตีเพื่อนลองเพื่อนหน่อยไหม
มันเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดวาร์ปพี่
เข้าไปตีเจ้าตัวแม่งก็ว้าปุ๊บเตเตอร์
จุดวาร์ปอะ
ดูดีดูดีพี่สับฟรีอยู่เมื่อกี้
ตอนผมง้างไม้พี่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสายตาผมเห็นมันหาย
มาไปแล้วอย่างเนี้ย
เยอะ
ไปแล้ว
เกิดขึ้น
พี่โทนี่การยาง
แซมขึ้นรถ
บอกแล้วเอามาเพื่องานนี้แหละ
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ครับ ทำงานไปครับ
ใช่ เพราะว่า พยายามออกจากกลุ่มควันไง
ตามที่พวกมึงเล่นกันแบบเมื่อกี้เลยเว้ย เมื่อไหร่ที่เขาล้มช่วยกูกลับมา stack รวมกันไว้ไว้เต็มถ้าจะแพ้ขอแพ้แบบ30 คนไม่กระจายเป็น2 กลุ่มแค่นั้นเลย
เมื่อกี้สวยมากสวยมาก
ให้เขาล้มปุ๊บกูแล้วก็การโดนรถชนลงจากรถให้หมดถ้าชนรถไม่ได้ ยกเว้นตัวปืนขับแยกออกมา
ไอ้เชี่ยจอนการยาง
ไอ้เหี้ยมันต้องทำงานเพื่อนยังไงต้องทำไม่ได้
แต่จนสลัดไม่เหลือเหี้ยแล้ว
ของฝากนักงาน
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องแบบนี้แล้วล่ะ
ปกติเป็นโจรสลัด
ลี่
เอาเรียกเล่นเฟสไปด้วยทำงานไปด้วย
ว่า
ลี่
เล่นเฟสยังไงให้ได้
จออนิเมะ2เว้ย
ถูก
แบบนี้แหละ
รถกูหนักเลยอะเมื่อกี้ รถกูโดนแบบว่าโดนลุมอ่ะ10 คันลุมชนอ่ะ
เก็บกดใช่ไหมเก็บไว้ใช่ไหม
หลังจากเนี้ยรถเราจะเป็นที่เพ่งเล็งละ
ย้อนเล่นหลังเลย
โทนี่นกแท็กยัง
จะเอาเราก่อน
ต้องไปถามคนอื่นมันเราไม่พี่ไม่รวมพี่คนเดียวฮัลโหลเฮียไปถามเฮียเฉินก็ได้ไอแปดอะถามไอแปดไป
พอแล้วโทนี่พอแล้วโทนี่กับจอนพอแล้ว
ไม่หมดแล้วหมดทุกคนแล้ว
นะ dog tag เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เขาไม่ได้รวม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 
ไม่รวมเลย
โอเคฮะ
ชนะอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ไป
หน้าสนอพี่หน้าสนอ
ไปเพื่อนสอนอสอนอ
สอนอสอนอ
แล้วก็อู่นะพี่
ไอเลือดไปเต็มกดเพนไปเลย
นี่แค่ไฟแรกนะคอแตกแล้วเรา
บาง
โอ้ยหมดเกาะกูหมด
ก็ให้สูง
ยา
อ่าใช่
แต่เพราะมึงอะพี่กูเลยโดนจับ รถคือรถต้องเดี๋ยวไปต่อคือรถรถเร็ว
เขากำลังไปโรงพยาบาล
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ไปที่พาวไปที่พาวไปที่พาว ขับไปที่พาวทีมบอกทุกคนว่าที่พาว เช็ค dog tag เขา ที่พาวที่พาว ที่พาวที่พาวเช็ค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้ว
ให้ลงมาคุกเข่าให้หมด ให้ลงมาคุกเข่าให้หมดเพื่อนให้ลงมาคุกเข่าให้หมด
โอ้ยโอ้ย
เข้าหน่อย
ใครไม่มีคุกเข่าเลย
ตอนนี้เราไปเช็คครับตอนนี้เราไปเช็คเขาไม่มีให้เขาเบิกให้เขาเผาครับ
เฮ้ยหัวขาวมี
ออกมายิงยิงให้เขาคุกเข่าให้เขา
น้องเล็บ
ไม่ครับ
แบมีแบมีแบมีชัวร์
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
ไม่ดื้อไม่ดื้อมีเอามาละ
มีดึงออกมาให้หมด
ดึงออกแล้ว
ไม่มีปล่อยเขาไป
เกาะแน่นเหมือนกันนี่หว่าพวกเราอ่ะ แน่นเหมือนกันนี่หว่า
แน่นเหมือนกันนี่หว่า
บึ้มเลย
กระสุนมีเป็นร้อย
ไม่ใครปล้นบัตรแก๊งกู
ไอ้กัปตัน
สัตว์
เฮ้ย
ไอ้ตันหิว
ไอ้โทรเลขอะไรโทร
ไม่ก่อนครับเพื่อนก่อนก่อน
เช็คทุกคนหรือยัง
อันนี้
567เพื่อน567ใช่ครับ
เช็คครับเช็คครับเช็คทุกคนหรือยัง
เช็คครบแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ recheck ทุกคนเลย
หมดเช็คใหม่หมดลงเลย เฮ้ยคนบนรถ
recheck ใหม่ทุกคน
โทษทีน้องคุกเข่าใหม่
โทษได้ครับ
เช็คเอง
ครับ
ไม่ผมเช็คเองถ้าสมมติว่าจะเช็คช่วยเช็คจำด้วยว่าใครเช็คไปแล้วอ่ะไม่รู้
ไม่ช่วย
เช็คเสร็จแล้วให้เขาลุกออกไป
รู้ออกเลยอันนี้ไม่
ยกแล้วพี่ชิงแล้วคนเนี้ย
เช็คเลยให้เขาลุกออกไป
เดี๋ยวกูเรียกช่างวันนี้เลยแล้วกันนะ
บางไม่ต้องเดี๋ยวไปอู่ได้เดี๋ยวไปอู่เดี๋ยวไปอู่
ลุกเลยครับ
ลุกเลยเพื่อน
ลุกเลยครับ
ลุกลุกลุก
ลุกลุก
แอปมึงเลยเอาเลย
ลุกเลยครับลุกเลยครับ
ลุกเลยครับ
ออกมาออกมา
ออกหน่อยมองไม่เห็นละเริ่มมอง
มาออกหลบออก
เอาไปไปไปมีคนอื่นด้วยไหมเหรอคนอื่นในกลุ่มมันไปไหนหมดหรอโรงพยาบาลเหรอ
สอนอสอนอหมดเลยสอนอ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 